ช่างเราเนี่ยไม่เข้าใจคือตอนนี้คราวนี้มาดู
Cos บวกไซน์
เขาดูมาดูเนี่ย
สิบไซน์ศูนย์สิบ
คราวนี้เนี่ย ได้มาเป็น three phase นะ
cos ศูนย์
แต่คราวนี้มามาเป็น single phase คราวนี้มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดว่าเป็น single phase เป็นอย่างนี้เนี่ยเป็นอย่างนี้ มาเป็น single phase อะไรเงี้ยมันมีสองคน
สองคนครับ
อ่า A หนึ่ง B หนึ่งแล้วแต่แต่มันต่อแบบนี้ มันจะต่อมาแบบนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยนะมันจะเป็นสาย neutral แต่เวลาพาดสายสาย neutral อยู่ข้างบนอ่ะอ่าเป็นเฟส A กับเฟส B ลักษณะของ phasor ที่มันเกิดขึ้น A มันเกิดแบบนี้ B มันจะเกิดแบบนี้คือมันมันเกิดขึ้นพร้อมกัน แรงดันตรงนี้มันสองร้อยสามสิบโวลต์แรงดันตรงนี้สองร้อยสามสิบโวลต์ความต่างศักย์ระหว่างจุด peak นี้กับจุด peak เนี่ยมันต่างกันคือสี่ร้อยหกสิบโวลต์ เนี่ยอย่างเงี้ย แต่กระแสที่มันเกิดขึ้นต่อโหลดเมื่อต่อโหลดมันต่างกันคือว่าดูทิศทาง polarity ของหม้อแปลงคืออ่าสมมติ A ไหลกับ neutral B ไหลกับ neutral นะ อ่านะผมนั่นพูดมันเนี่ยมันคือ I neutral เท่ากับ I A บวก I B มันเดิมยังไงมันมียังไงมันอยู่ในวงการไฟฟ้ามันหนีไม่หนีไม่ได้กว่า I B แต่พอดี B มีทิศทางเป็นลบกันแต่สมมติไอ้นี่สิบแอมป์แต่มันสิบเฟสเดียวกันน่ะเอาเฟสที่ศูนย์องศาก็ได้ ลบกับสิบแอมป์เนี่ย I neutral มันก็เท่ากับศูนย์ตัวนี้มันเท่ากับศูนย์นะ ตัวนี้ธรรมชาติแต่ตรงนี้มันบวกอย่างนั้นไม่ได้ตัวนี้ตัวนี้บวกนี้ไม่ได้มันต้องบวกที่ตรงเนี้ยขึ้นมากี่แอมป์สังเกตที่เมื่อที่พูดเมื่อกี้น่ะแปดแอมป์สิบแอมป์น่ะ นะถ้ากดจริงๆมันจะเกิดสิบแอมป์ตอนสิบแอมป์มันเนี่ย มันจะกระแสสูงมากที่สาย neutral เมื่อกระแส neutral ตัวนี้สูงขึ้นสมมติว่าสมมติ I neutral นะตัวนี้นะ I neutral เท่ากับสิบนะคุณเกิดอะไรขึ้น ร้อนเนี่ยร้อนในสาย neutral ผู้ใช้ไฟก็ใช้ไฟเหมือนเดิมสิบแอมป์แต่ neutral ที่มันเกิดขึ้นคือ I neutral ยกกำลังสองคูณกับความต้านทานสาย neutral นี่คือ loss ที่สูงมาก loss ที่สูงมาก loss ที่เกินความจำเป็น